ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดของใช้ที่อยู่ในตะกร้านี้กันนะคะ อันนี้คือผ้าชุบน้ำบิดให้หมาดๆค่ะ แล้วเราก็นำมาเช็ดค่ะ เช็ดฝุ่นต่างๆที่เกาะตามขวดนะคะ ตามน้ำยา เอ่อ ตามขวดน้ำยาค่ะ บางทีอาจจะมีน้ำยามันซึมออกมานะคะ ตอนที่เราวางตะแคงขวดไว้ค่ะ เช็ดให้สะอาดเลยค่ะ แล้วเช็คดูด้วยนะคะว่าเราปิดฝาแน่นสนิทหรือเปล่า เช็ดเลยค่ะ หลอดยาสีฟันก็เช็ดด้วยนะคะ กระจกค่ะ สำหรับหวีนะคะ ถ้าเราใช้ใช้ไปแล้วมันมีสีดำตามซี่นะคะ เราควรจะต้องเอาไปขัดทำความสะอาดค่ะ ตะกร้าเองนะคะ ก็ให้เราเช็ดทำความสะอาดด้วยเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำผ้าไปซักค่ะ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดช้อนที่เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีคราบเศษอาหารติดแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ เพื่อเอาเศษอาหารออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียน นำฟองน้ำนะคะ มาชุบน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วหยดน้ำยาล้างจานลงไปประมาณ สองสาม หยดนะคะ แล้วขยำ ขยำฟองน้ำค่ะ ก็จะเกิดฟองแบบนี้นะคะ แล้วถูค่ะ ถูทั้งตรงที่เราเอาเข้าปากแล้วก็ตรงด้ามจับด้วยนะคะ พักไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถูแรงๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เอาช้อนไปห่อช้อนแล้วเก็บใส่ ในช่องของใช้หรือในตะกร้าของเรานะคะ เมื่อเราใช้ฟองน้ำเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีฟองแบบนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เราก็ต้องล้างเอาฟองออกให้หมดจากฟองน้ำด้วยนะคะ ล้างฟองออกให้หมดเลยค่ะ แล้วบิด ให้น้ำออกให้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมาดูการทำความสะอาดแก้วน้ำนะคะ ก่อนอื่น ก็ทำให้แก้วน้ำเปียกค่ะ เราจะหยดน้ำยาลงไปที่ฟองน้ำก็ได้นะคะ หรือเหลือน้ำไว้ที่แก้วประมาณครึ่งแก้วค่ะ แล้วหยดน้ำยาลงไป หนึ่ง สอง หยดแบบนี้นะคะ แล้วนำฟองน้ำค่ะ ลงไปถูค่ะ ก็จะเกิดฟองเหมือนกันเห็นไหมคะ ถูโดยเฉพาะตรงบริเวณปากแก้วนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่เราสัมผัสค่ะ ถูด้านนอกด้วย ถ้าแก้วใครมีฝาล้างฝาด้วยนะคะ พอเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็ล้างฟองออกค่ะ เท่านี้เราก็จะมีแก้วน้ำที่สะอาดไว้ใช้ระหว่างวันแล้วค่ะ สำหรับหวีนะคะ ถ้าสกปรกมากๆนะคะ เราสามารถนำมาล้างแล้วขัดได้ค่ะ ทำให้เปียกน้ำก่อนค่ะ เสร็จแล้วหยดน้ำยานะคะ อาจจะใช้เป็นสบู่เหลวก็ได้ค่ะ หยดลงไปนะคะ แล้วใช้แปรงขัดเล็บค่ะ ขัดทำความสะอาดโดยเฉพาะตรงซี่แปรงนะคะ เพราะอาจจะมีคราบสกปรกค่ะ จากศีรษะของเรานะคะ ขัดออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ล้างออกค่ะ เท่านี้ค่ะ สำหรับการทำความสะอาดหวีนะคะ ส่วนแปรงนะคะ ก็ล้างค่ะ เมื่อใช้เสร็จก็ล้างค่ะ โดยเฉพาะตรงแปรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนแปรงสีฟันก็เช่นกันค่ะ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนล้างตรงบริเวณแปรงตรงนี้นะคะ โดยใช้ปลายนิ้วของเราค่ะ ขยี้ แบบนี้นะคะ ให้ฟองออกให้หมดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเป็นการซักผ้าขี้ริ้วจากก๊อกน้ำนะคะ เริ่มต้นก็ทำให้ผ้าเปียกค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำยาลงไปนะคะ จะใช้เป็นสบู่เหลว หรือจะใช้เป็นน้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะ อาจารย์เลือกเป็นสบู่เหลวนะคะ หยดลงไปค่ะ สองสาม หยดเลยนะคะ เสร็จแล้วขยี้ค่ะ ขยี้ให้ทั่วเลยนะคะ บิดเอาฟองออกค่ะ แล้วเปิดน้ำเปล่านะคะ แล้วขยี้ ให้หมดฟองเลยค่ะ แล้วนำไปตากนะคะ เมื่อซักผ้าขี้ริ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาตาก แล้วก็ใช้ไม้หนีบหนีบไว้แบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับผ้าสามชิ้นนี้นะคะ ได้แก่ถุงย่าม ผ้าห่อช้อน แล้วก็ผ้ากันเปื้อนนะคะ อาจารย์จะซักในกระมังค่ะ สาเหตุที่ไม่นำผ้าขี้ริ้วมาซักในกระมังด้วย เพราะว่า ผ้าขี้ริ้วเนี่ยค่อนข้างจะเปื้อนมากกว่าผ้าสามผืนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใส่ผงซักฟอกลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วตีให้เกิดฟองนะคะ แล้วนำผ้าทั้งสามชิ้นค่ะ ลงไปแช่เลยค่ะ แช่ไว้สักพักแล้วเริ่มลงมือขยี้นะคะ ขยี้ตรงจุดที่สกปรกมากๆนะคะ ถ้าเราซักในกระมังแบบนี้นะคะ น้ำที่เหลือเราสามารถเอาไปไว้ซัก รองเท้าแตะของเราได้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะคะ เมื่อซักจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซักน้ำเปล่ากันค่ะ เมื่อเราซักน้ำผงซักฟอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างน้ำเปล่าอีกสองน้ำค่ะ ขยี้นะคะ แล้วนำไปตากค่ะ เมื่อซักน้ำเปล่าสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำผ้าห่อช้อน ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ถุงย่ามนะคะ มาตากแบบนี้เลยค่ะ ควรกลับด้านผ้าขึ้นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้สีซีดค่ะ แล้วก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้แบบนี้เพื่อป้องกันผ้าตกจากราวนะคะ สำหรับรองเท้าแตะนะคะ เราก็จะใช้วิธีการซัก จุ่มลงไปในน้ำผงซักฟอกค่ะ เราใช้แปรงขัด ทำความสะอาด ทั้งด้านในและด้านนอกเลยค่ะ ตรงฝ่าเท้าที่สัมผัสกับพื้นด้วยนะคะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเราขัดทำความสะอาดรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เอามาล้างน้ำเปล่าค่ะ สองน้ำ แบบนี้นะคะ แล้วนำรองเท้าไปตากค่ะ วิธีการวางตากรองเท้านะคะ อาจจะวางชันไว้แบบนี้ค่ะ ให้น้ำมันไหลออกมานะคะ รองเท้ายางแบบนี้สามารถวางตากแดดได้นะคะ เมื่อแห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ